ตัวรถคันนี้เนี่ย งานออกแบบนะ มาจากไดโนเสาร์ T-Rex กดมาปุ๊บครับ โต๊ะกินข้าว โอ้โห เฮ้ย แม่งปรับได้หลายระดับ Aion เป็นอีกค่ายรถยนต์จีนอีกค่ายครับที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยครับและที่อยู่ข้างหลังผมแล้วนั้นก็คือว่าที่รถใหม่ของพวกเขาครับ Aion V ซึ่งกำลังจะเปิดตัวขายในไทยในปลายปีนี้นะครับส่วนตัวรถเป็นไงไปชมพร้อมกันเลยครับ แล้วนี่ก็คือ Aion V ครับว่าที่รถยนต์อเนกประสงค์ไฟฟ้าอีกรุ่นในประเทศไทยครับที่เตรียมทำตลาดในปลายปีนี้นะครับโดย Aion V นั้นจะเป็นรถยนต์รุ่นที่ เท่าไหร่ล่ะไม่สามก็สี่แหละนะครับแต่จะเป็นรุ่นที่เข้ามาประกอบในประเทศไทยอีกรุ่นนะครับตัวรถนะครับอย่างที่คุณเห็นนะครับก็คือเป็นรถยนต์อเนกประสงค์นะครับขนาด compact crossover นะครับจริงๆผมแอบคุยกับคน Aion นะเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ตัวรถคันนี้เนี่ย งานออกแบบนะมาจากไดโนเสาร์ T-Rex เฮ้ยถามจริงแล้วมันเหมือน T-Rex ตรงไหนคืออย่างนี้ครับเขาบอกว่า ตัวนี้ครับตัวคลอเนี่ยนะครับไฟหน้า ดี อาร์ แอล เนี่ยเห็นว่ามันเหมือนเป็นเหมือนกรงเล็บเห็นไหมเขาบอกว่า T-Rex มันมีสองเล็บเนี่ยคือ T-Rex เหรอเออก็ได้แหละนะครับในส่วนของสีที่อยู่กับเรานะครับจริงๆแล้วมันมันเป็นสีส้มนะครับซึ่งเป็นสีที่สวยมากแล้วก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบเพราะว่าสีส้มเนี้ยมันจะเป็นส้มเมทัลลิกนะครับตอนนี้เราอยู่ในโรงงานอยู่ในร่มเนี่ยมันอาจจะคลึ้มๆดูเหมือนส้มอิฐหน่อยแต่ถ้าถ้าออกแดดผมบอกเลยว่ามันน่าจะสวยงามอยู่พอสมควรนะครับ กลับมาที่ไฟหน้านะครับไฟหน้าเป็น ดี อาร์ แอล แบบนี้นะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับในส่วนของนี่ครับ ช่วงหน้านะครับเขาทำมาเป็นปิดทึบนะครับตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้านะครับมีการตกแต่งด้วยสีดำเงานะครับทำให้มันดูรู้สึกมีความพรีเมียมมากขึ้นนะครับเท่านั้นไม่พอนะในส่วนของหลังคานะครับ จะเป็น หลังคาที่มาพร้อมกับราวหลังคาทรงสูงนะครับแล้วที่คุณเห็นหมวกอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือชุดเรดาร์นะครับคุณจะเห็นว่ามันมีไฟกระพริบกระพริบอยู่ข้างในคือเรดาร์ของตัวรถนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมนะครับ กลับมาที่ด้านข้างครับ ชุดล้อนะครับเป็นขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับลวดลายแบบนี้เลยความดำหน้าเงานะครับซุ้มล้อเป็นเงานะครับมีกล้องข้างรถที่ซุ้มล้อนะครับ ถ้ามอเตอร์ไซค์บ้านเราก็อาจจะเก็บโฉบเฉี่ยวไปได้ก็ต้องระวังกันให้ดีนะครับช่องชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นพวงมาลัยซ้ายเข้าใจว่าเอามาจากจีนเพื่อมาโชว์ก่อนนะครับก็จะเป็น หัวชาร์จแบบจีนแหละผมไม่เปิดให้ดูละกันนะครับในส่วนของกล้อง ของซุ้มล้อไม่พอนะ มีกล้องหน้าด้วย มีกล้องหน้าตรงนี้ด้วยมีกล้องตรงนี้ด้วยเฮ้ยกล้องเยอะไปไหมเนี่ยนะครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีมาให้นะครับแล้วก็ถ้าเราถอยมาดูด้านข้างรวมๆนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆจะพบว่าสไตล์รถเนี่ยมันคุ้นใช่ไหม ผมมันก็รู้สึกคุ้นนะครับ เพราะว่ามันคล้ายๆกับทรงของ Nissan X-Trail เมื่อก่อน คือเขาจะเป็นสไตล์หน้ายาวแล้วก็ตูดตัดนะครับแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันข้อดีมันคืออะไรรู้ไหม มันทำให้ห้องโดยสารยาว เนี่ยคุณดูเลยห้องโดยสารยาว เดี๋ยวห้องโดยสารเดี๋ยวเราจะพาชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านข้างนะครับ มือจับเปิดประตูนะครับ เป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบ ซ่อนนะครับ แล้วก็ดึงกดดึงครับ แล้วก็เปิดประตูนะครับ ที่น่าสนใจคือประตูเปิดได้กว้างนะครับ อย่างสมมติว่าผมเปิดประตูปุ๊บ นี่ครับ คุณดู ประตูหน้าเปิดได้กว้าง เท่านั้นไม่พอผมจะเปิดประตูหลังให้ดูครับ นี่ ประตูหลังเปิดได้กว้างกว่า คุณดูดิ ประตูสองบานเนี่ยเปิดได้กว้างทั้งคู่เลยนะครับ ซึ่งอันนี้คือเป็นจุดที่ดีมากนะครับ และในส่วนของ นะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับเขาก็ออกแบบนะให้มีสไตล์คล้ายๆกับรถอเมริกานะครับ คืออะไรรู้ไหมคือนี่ครับตูดมันจะตัดนิดนึงนะ มันจะคล้ายๆกับพวกรถแบบทางอเมริกา แล้วก็ไฟท้ายนะครับ มีความโดดเด่นตรงที่มันเป็นทรงตั้งคุณ มันเป็นทรงตั้ง อาจจะคุณคุณน้องไฟท้ายทรงตั้งเนี่ยเราจะคุ้นกับแบรนด์จีนอีกค่ายหนึ่งแต่คันนี้เนี่ย ดูแล้วมันก็ดูหรูหราทันสมัยนะครับ บนหลังคานะครับ ตรงนี้ก็มี สปอยเลอร์นะครับมาให้แล้วก็ ช่วงท้ายนะครับเป็นสไตล์หรูๆแบบนี้นะครับ ใช้สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็เล่นสีดำเงานะครับ และนี่ก็คือภายในห้องโดยสารตอนหลังนะครับของเจ้า Aion V นะครับ ซึ่งก็กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ คุณจะสังเกตได้ว่าตัวรถนะครับ พื้นที่การโดยสารตอนหลังเนี่ยค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะครับ พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ ดูแล้วน่าจะนั่งสบายนะ ผมขอเข้าไปนั่งหน่อยละกันนะ ฟับนี่ครับ ขอแอบเข้ามานั่ง โอ้โห เฮ้ยเพื่อนๆ มันใหญ่มากนะ นี่ดูดิ ดู เหลือเป็นทุ่ง ใหญ่มาก ใหญ่จริงนะครับ แล้วก็ที่นั่งนี่แบบโคตร วี ไอ พี ผมว่าเบาะมันปรับได้ครับ มันปรับได้จริงๆนะ มันอยู่ตรงนี้ครับ มันจะเป็น นี่ปุ่มนะครับ อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ปึ๊บ โอ้โห เฮ้ย แม่งปรับได้หลายระดับ แต่ว่าแบบที่นั่งโคตร วี ไอ พี อ่ะ เฮ้ย แล้วมันเอนเอนได้แบบนี้เลย โห งาน งานดี นะครับ อันนี้งานดีจริงๆนะครับ ยอมรับเลยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ ฟังก์ชันตอนหลังก็คือ มีที่เท้าแขนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะ ปึ๊บ นี่เป็นที่เท้าแขนนะครับ ไม่พอที่เท้าแขนขนาดใหญ่ไม่พอนะครับ คันนี้นะครับ ยังมีนี่ครับ เดี๋ยวให้ดู นี่คือคันนี้มันเป็นพวงมาลัยซ้ายเนาะ กดมาปุ๊บครับ โต๊ะกินข้าว เพื่อนๆมันมีโต๊ะกินข้าวโต๊ะทำงานโต๊ะอะไรก็ตามที่คุณอยากจะใช้อยู่ในนี้ด้วยแล้วคือพอพูดถึงพื้นที่เนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับก็ งานดี คันนี้นะครับ ในส่วนของข้างหน้านะครับก็เป็นพวงมาลัยสองก้านนะครับอย่างที่คุณเห็นเลยนะครับแล้วก็จอภาพนะครับขนาดใหญ่มีที่ชาร์จไร้สายสองอันนะครับแล้วก็มีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำสองแก้วแค่นี้นะครับข่าวดีสำหรับสายขับทั้งหลายยังมีมาตรวัดนะครับมาให้นะส่วนที่ดีจริงๆนะครับอยู่นี่ครับ Panoramic Glass Roof ขนาดใหญ่ ชิ้นเดียว ย้ำว่าชิ้นเดียวเห็นไหม ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นแต่ไม่ใช่ชุดเครื่องนอนโตโต้นะครับก็ งานดีนะครับ รวมๆคือโอเคเดี๋ยวขอไปลองนั่งด้านหน้าสักนิดนึงครับมาดูเรื่องการโดยสารตอนหน้านิดนึงนะครับ คือการโดยสารตอนหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะใหญ่ใช้ได้นะครับแล้วก็เห็นไหม cushion คุณดูก็ได้ดูมือผม นิ่ม นะครับอ่ะเดี๋ยวเอาออกหน่อยนะครับคอนโซลหน้าเป็นแบบ dual layers นะครับคือสองชั้นนะครับเมื่อกี้เราบอกไปแล้วเนาะที่ชาร์จไร้สายสองอันที่วางแก้วสองอันช่องเก็บของจอภาพขนาดใหญ่พวงมาลัยสองก้านแล้วก็จอผู้ขับขี่ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งดูนะครับ ปึ๊บ โอเค เป็นยังไง เฮ้ย ที่นั่งแม่งใหญ่มาก สบายมากผมบอกเลยนะครับแล้วก็เบาะมันเป็นปรับไฟฟ้าเนาะแต่ผมคงไม่ปรับนะครับคือแบบ เอาจริงๆนะเราไม่เคยคิดว่ารถจีนจะทำที่นั่งเบาะสบายได้ขนาดนี้คือมันมันสัมผัสแรกมันนิ่มแต่พอเรา เวทน้ำหนักลงไปปุ๊บเนี่ย มันแน่นเออ เหมือนที่นอนอ่ะคุณคุณเคยนอนที่นอนแบบใหม่ๆไหมที่แบบ เราเอาตัวลงไปปุ๊บมันจะนิ่มพอมันถึงจุดจุดหนึ่งนึงมันจะแน่นคันนี้ประมาณนี้เลยนะครับค่อนข้างเป็นรถอเนกประสงค์ที่รู้สึกว่ามัน มี ไอ พี นะครับคือแม้ว่าเราจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นรถจีนหรืออะไรก็ตามแต่อย่าดูถูกนะดูพื้นที่เก็บสัมภาระกันบ้างดีกว่าครับพื้นที่เก็บสัมภาระครับ โคตรใหญ่ โหคุณดูสิ นี่ใส่กระเป๋ายี่สิบสี่นิ้วได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็เบาะนั่งหลังเนี่ยเป็นแบบพับหกสิบ สี่สิบแต่คันนี้มันเป็นเป็นพวงซ้ายเนาะก็คือเพราะฉะนั้นหกสิบมันจะอยู่ฝั่งขวานะครับแล้วก็สี่สิบมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจไปมีที่ปักเบาะเด็กมาให้แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับก็ ในส่วนของประตูท้ายเป็นไฟฟ้านะครับก็กดเปิดใช้งานได้นะครับมี auto jam ให้เรียบร้อยแล้วก็ถ้าคุณดูเนี่ยนะครับเขาทำกรอบเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมซึ่งสี่เหลี่ยมเนี่ยมันดีตรงไหนหรือว่าเวลาคุณขนของเขาออกแล้วก็ฟลอร์เตี้ย เห็นไหมคือฟลอร์มันจะสูงจากพื้นไม่ได้เยอะนะครับตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เวลาเราขนของเช่นสายกิจกรรมสายจักรยานอะไรเนี่ยดีอย่างผมเนี่ยชอบเลยสูงๆแบบเนี้ยเวลาขนจักรยานเสือหมอบเนี่ยเด็ดแล้วก็ภายในนะครับอันนี้จะเป็นสีแทนทั้งหมดนะเป็นสีโทนส้มนะครับรวมถึงเขายังมีเครื่องเสียงด้วยครับ เครื่องเสียงจาก Artico นะครับ เข้าใจว่ามันชื่อแบรนด์นี้นะ Artico นะครับ งานดีไซน์ก็พรีเมียมเกือบหมดนะครับ คุณดูก็ได้แผงประตู เห็นไหมเหมือนแบบมีการตัดเย็บนะครับ แล้วก็มือเปิดเป็นแบบนี้นะ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะครับ มือ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ อืม ใช่เลยนะครับ ก็ ใครสนใจอยู่รอสักแป๊บหนึ่งละกันนะครับ ในส่วนของรายละเอียดทางเทคนิคนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่รู้มากนะครับ เกี่ยวกับเจ้า Aion V คันนี้นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆมันเป็นรถอเนกประสงค์ขนาด Compact Crossover นะครับ ช่วงล่างหลังเมื่อกี้ผมแอบดูนะ เป็นแบบ Torsion Beam นะครับ แล้วก็ตามที่มีข้อมูลนะจากประเทศจีนเนี่ยนะครับ ตัวรถเนี่ยเขาก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเนาะขับเคลื่อนด้วยกำลังประมาณ สองร้อยสี่ แล้วก็ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้านะครับ แบตเตอรี่นะครับ มี สอง รุ่นนะในไทยนะครับ ตามที่ผมถาม Aion มาก็คือจะมีแบตเตอรี่นะครับที่วิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ และ หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยตัวรถเนี่ยก็เหมาะเลยสำหรับสายเดินทางทั้งหลายครับ เรียกว่าน่าจะเป็นที่สนใจอย่างมากครับสำหรับ Aion V คันนี้นะครับจะเปิดตัวที่จีนปลายเดือนนี้ปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ในส่วนประเทศไทยนั้น ก็จะเปิดตัวในปลายปีนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นกรอบเวลาพวก Motor Expo มั้ง ใครที่ไม่รีบนะ รอรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยบอกเลยปลายปีนี้มีมาอีกเยอะนะครับ ดังนั้นใครสนใจรอ Aion V สักนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวเขาก็มาไทยแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตาม Ridebuster ครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ